ยังไงบ้างน้องวันนี้
ก็ ต่อยยากนิดนึงครับวันนี้
ต่อยยากเพราะอะไร
เพราะ รูปเกมครับ เราชก
บรรยากาศ
ใช่ครับบรรยากาศ
ด้วยรูปเกมด้วย
ใช่ครับ
ต่อยยากวันนี้น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
134ก็ ถ้าเกิดกลางคืนก็ขอลงกว่านี้อีกหน่อย
ใหญ่ วันนี้ใหญ่ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูอะไรใหญ่ไปแล้วก็ต่อยยากบรรยากาศด้วย
ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสแก้มือ
ก็ได้ครับ
น้ำหนักไหนดี
ก็ กลางวันก็134เหมือนเดิมก็ได้ครับ
เคยเจอกี่ครั้งแล้ว
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
ผัดแพ้ชนะคนละครั้งใช่ไหมครับ
ก็
ใช่ครับ
คิดว่า
ถือว่าไม่เสียหาย
ไฟแตกหักนี่มีไหมครั้งที่สาม
ก็น่าจะมีครับ
เกมวันนี้ที่ทำให้เราต้องบีบให้เราเดินในยกสุดท้ายนี่มันเป็นเพราะอะไรอะน้อง
ก็เราเป็นรองครับรูปเกมเขาบีบราคาเราก็เป็นรองเยอะ
ตลอดสี่ยกดูอาวุธก็ไม่ตามความคิดส่วนตัวของเราก็มองว่าไม่เสียเปรียบ
ใช่ครับ
แต่ว่าบรรยากาศแวดล้อม
ใช่ครับ
ทำให้ยกห้านี่ออกมาไล่
ใช่ครับ
แล้วจังหวะโดนก้านคอจังหวะนั้นนะครับ
ก็มึนอยู่ครับยกห้าใช่เรา
มึนอยู่ใช่ไหม
แต่ก็ฟื้นใหม่ครับ
ก็ถือว่าเจ้ากันแล้ว
ครับผม
กลับมา1-1
ก็ตีไข่แตกได้ครับก็
ไฟแตก ไฟแตกหักไหนอยากได้น้ำหนักไหนดีน้องถ้าเป็นไปได้
ถ้าเกิดกลางคืนก็133 32ได้ครับ
ถ้ากลางวันอ่ะ
กลางวัน134ครับ
ก็ถือว่าน่าจะมีแน่นอนแหละเพราะว่า1-1 แล้วอ่ะวันนี้ฝากขอโทษใครแล้วฝากแฟนคลับหน่อย
ใช่ครับ วันนี้ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับจะไปพัฒนาใหม่ครับ
ก็ถือว่า1-1มาไม่เสียหายผลัดกันแพ้กันชนะมา
ครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับน้อง
ครับผม
ครับผมครับ
นี่ครับ